มาเด้อพี่น้อง กินต้มเส้น ก่อนไปเฮ็ดงาน ต้องไปหดต้นไม้มาแล้วล่ะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เวลาหดต้นไม้นะพี่น้อง อันนี้บ่เกี่ยวกับกินข้าวเลย เว้าถึงต้นไม้ เวลาข้อยไปหดน้ำเปล่า ส่วนมากข้อยจะหดน้ำต้นไม้ ถ้ามันดินแห้งข้อยจะหดน้ำเปล่า แต่ว่าถ้าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันโดน ต้นไม้ก็แคะแกร็น ข้อยก็จะเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เป็นแกลลอน เทลงในถังดำครั้งเดียวเลยแกลลอนนั้น ผสมน้ำให้เข้ากัน แล้วก็เอาบัวรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ก็จะได้น้ำพร้อมปุ๋ยไปพร้อมกัน นี่แหละการรดน้ำต้นไม้ข้อย ต้นไม้ถ้าจะให้ดีๆ ก็ 2 อาทิตย์ใส่ปุ๋ยที แต่ว่าถ้าข้อยบ่ค่อยไป เดือนหนึ่งข้อยก็จั่งให้ปุ๋ยเทื่อ แต่ว่าเป็นสิ่งที่หลงใหลพี่น้อง ปลูกต้นไม้ เวลาเรามีความทุกข์อะ หรือเราบ่สบายทางจิตใจอะ แล้วเราไปเห็นแสงสีเขียว เห็นธรรมชาติ มันจะบำบัดเรา เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดหรือเปล่าคะ หมู่ชอบเป็นจั่งซี้บ่ บางคนก็ชอบปลูกต้นไม้ ไม้ประดับ ข้อยจะชอบปลูกต้นไม้เป็นพวก พืชผล ไม้ประดับก็มี ไม้ดอกก็มี <coughs> ชอบอันที่มันมีกลิ่นหอมพี่น้อง เดินผ่านแล้วหันหลังเลย เก็บมาไว้ในห้องนอนเนาะ ห้องนอนมันจะหอมสดชื่น บ๊ายบาย วันนี้อยากมาทักค่ะ ก็เลยมา